นี่เราจะมาเล่นเป๊าะแป๊ะครั้งใหญ่กันนะครับนี่
ไปเอาเป๊าะแป๊ะมาจากไหนครับ
ไปเอามาจาก บ่องพระครับ
เอามาจากเกาะลอยนี่
ย่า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 
เดี๋ยวทำพร้อมกันนะคะเทลเดี๋ยวดูเป๊าะแป๊ะก่อนเก็บมาจากที่ เกาะลอยใช่ไหมที่ทำไปเก็บมาเยอะมากเลยเราจะมาทำระเบิดใส่ที่จานน้ำนี้นะโอเคไหมครับเทลโอเคไหม
ใช่เพียบเลย ใช่ ใช่ แต่เราต้องหลบนะ
เรามีเพื่อนสองคนมาดูด้วยนะวันนี้นะ นี่มีสกายของเทลกับ มีมาแชลของทำนะเดี๋ยวเราจะเริ่มนะเราจะตั้งกล้องกันแล้วนะเอาทุกคนเตรียมตัว
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ทำการตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะค่อยๆวางระเบิดลงไปนะครับเด็กๆ
วางให้หมดเลย นี่
อุ้ย
อุ้ย
อู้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  โอ้น้ำกระจายแล้วโอ้ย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  โอ้โห แบบน่าจะมีลูกหลงนะอุ้ยนี่ไงลูกหลงเอ้ย หมดยังนะ หมดแล้ว หมดไหมระวังนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะ อ้าวหยุดด้วยค่ะ มันหมดแล้วครับ
เด็กๆวิ่งหนีตกใจกันใหญ่เลย
ค่ะ
ดูสภาพนะครับโอ้โหกระจัดกระจายหมดเลยฮะถึงขั้นแบบสกายนี่คือแบบตกใจนอนคว่ำนอนหงายเลยนะครับ
มาเชียวบอกว่าฉันอยากเล่นอย่างนี้อีกรอบ
จะต้องไปเก็บมาใหม่ใช่ไหม
เฮ้ย หนึ่งสองสาม เก็บอุตส่าห์เก็บมาไม่